ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเป็นโอ้โหนี่ก็6 โมงกว่าแล้วนะครับ มา ส่งมอบรถนิสสัน NP 300นะครับให้ลูกค้าเงินสดนะครับ เจ้าของฟาร์มงัว 20 กว่าตัวเจ้าของฟาร์มกบบ้านหนองแต้นะครับ คุณพี่อย่างก็ครับ
คุณบุญเพ็งมงคลครับ
คุณพี่บุญเพ็งมงคลนะครับสำหรับเพื่อนมาวันนี้มาซื้อเงินสดเลยนะครับ หอบเงินสดๆมาวางเลยนะครับ กับรถคันนี้นะครับ ขออนุญาตสอบถามเพื่อน จักหน่อยนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่บุญเพ็งพี่บุญเพ็งเนาะครับเนาะมาจากไสพี่ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อย
บ้านหนองแต้ครับ บ้านหนองแต้ตำบลนาขามอำเภอเรณูครับ
อยู่ตำบลยังครับ ครับ ได้ข่าวว่าเห็นพี่ชายบ่ครับมาซื้อรถมื้อน่ะ
ครับ เห็นพี่ชายมาซื้อครับ
มี นิสสันนาวาร่าคันสีขาว
ครับ
รถทึกมันบ่ครับ
รถถือครับ
ดาวน้อย
ดาวน้อย
ครับผ่อนสวาย
ครับ
โอ้ก็เลยถามพี่ชายว่าซื้ออยู่ไสแม่นบ่ครับ
ครับครับ
เพิ่นบอกว่าซื้ออยู่นี่
ซื้อจุฬาเสือใบครับ
ยาเสือไหวอดีตเสือไหวเนาะครับเนาะครับก็เลยไอ้ตามเพื่อนมาซื้อมาทึกกะหลีบ่ครับรถนี่
ครับครับครับ ถือนี้ครับ
ทึกใจคักเพิ่นบ่ครับ
ครับถือใจครับ
รถปีสูงแต่ซื้อในราคาได้ในราคาถูกแม่นบ่ครับ
ครับและราคาถูกครับ
ครับ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงว่าถ้าลูกค้าท่านอื่นๆที่อยากได้รถดีรถทึกแบบนี้ให้มาไสครับ ให้ไปอยู่ไส
ไปร้านเสือใบครับ
อยู่ไสครับ อยู่ว่างใด
อยู่ บ้านเนี่ย
บ้านโนนสังบ่ครับ
บ้านโนนสังครับ
โอ้ครับผม ผมขออนุญาตเพิ่มนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถดีรถสวยรถถูกนะครับ ให้มาที่อำนวยทรัพย์นะครับอำนวยทรัพย์สาขาเรณูนคร ติดอยู่กับปั๊มน้ำมันพีทีนะครับยังเยื้องปากทางเข้าบ้านโนนสังนะครับ ออกมาจากทางหอปูถลาเลยหอปูถลามาประมาณ 500 เมตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอมอบรถคันนี้ให้กับคุณพี่อย่างก็ครับ
พี่บุญเพ็งมงคลครับ
โอเคนะครับ คุณพี่บุญเพ็งมงคลนะครับ ขอให้อันโซกให้หมานขอให้รับในรวยขอนอนรับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนอนตะแคงกอบเอากวยเอา เงินที่มาซื้อรถเงินสดมื้อนี้ขอให้สะท้อนกลับไปร้อยล้านพันล้านเด้อครับ เด้อขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำซึมบ่อทรายไหลมาไม่มีวันขาดสายไหลมาไม่มีวันเหือดวันแห้งครับขอให้รักเอาโกยเอากอบเอาเด้อครับ เด้อสาธุ